ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมให้ใช้กับมีตำตลอดกินเที่ยวครับผม ได้กิโลมาครับผมกำลังจะขัวนะครับ จะตำแจ่วนะครับผมกินข้าวแลงครับผม เรื่องมาจาก20กว่าโตนะครับผม หอมหอมตำแจ่วข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม ปีหนึ่งมีเท่านึงครับผม หยอดน้ำลงสักหน่อยครับผม โอ้ยรสดีลงสักหน่อยครับพี่น้อง นะครับข้าวตำจะไม่ได้ปรุงหลายครับผม นะจิโป้มนี่จะเป็นช่วงๆครับพี่น้อง มันจะเป็นช่วงประมาณเกี่ยวเข่านะครับ จะได้ กินเพื่อนกับประมาณปีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับพี่น้องมันจะเริ่มสุกแล้วผม ตำแจ่วครับผม นี่ครับผมก็จะมีพริก หอมแดงนะครับผมกับกระเทียมจีนะครับผม ไปเสียบไม้จีนะครับ ใส่หมดเลยครับผม พริกเขาก็ตำแหลกแล้วครับผม อันนี้เราก็ เอาจิหล่อตำเลยครับผม จิโป่มครับ จิโป่ม แต่บ้านเพิ่นใช้ฮ้องจิหล่อครับผม ตำให้ละเอียดเลยครับ นี่แหลกแล้วครับพี่น้อง เพราะเขาใส่รสดีชิมเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยปรุงครับ เราจะหยอดน้ำปลาร้านิดนึงครับผม ผงนัวครับผม บ่ใส่ก็บ่แซ่บครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา
กินได้แล้วเหรอ
นี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อีกเมนูหนึ่งที่หากินยากนะครับผม ว่าถ้าบ่ถึงหน้าก็บ่ได้กินนะครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ชัยขอจบคลิปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามพ่อใหญ่ชัยกับแม่ตั้มนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ชัยกับแม่ตั้มขอสวัสดีครับผม